ครับพี่น้องครับ โอ้ โพงบักใหญ่เลยนะพี่น้องเด้อ หรือว่าสิอยู่นี่ก็บ่แน่ใจนะพี่น้องครับ ครับ เป็นจั่งใดก็มื้อนั้นไปตัดหญ้าไปพ้อ
ไปพ้องูโตดำๆ ใหญ่ๆ ครับ บ่ฮู้ว่าเป็นงูหยัง
แล้วมันไปจั่งใดบัดนี้
ตัดไปปุ๊บ โอ้ อวยหลังขึ้นมาเห็นดำคลืออยู่ บ่เห็นหัวมัน
โอ้ บ่เห็นหัวมัน
บ่เห็นหัว บ่เห็นหาง ก็เลยถอยหลังออก
แล้วมีกันบ่ครับ ดำมีกันบ่
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
ครับ
โอ้ แต่ว่าก็
ใหญ่เลย
แม่นหยังเฮาก็ต้องระวังไว้เนาะ
ครับ
ครับ ครับ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ อ้ายยอดครับ อ่ะ
ครับผม
ก็เป็นตาย้านนั่นเลยเนาะ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งตอนนี้นะครับ ไปตรวจเบิ่งว่านี่เป็นจั่งใดนะ
ครับ ว่าสิเห็น
มันสิไปสิมาแบบใดเนาะ
ครับ
ครับ ครับ ครับ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งกัน อ้ายยอด ต้องไปเบิ่งกันครับบัดนี้ครับ
หนาละ
ครับ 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 พี่น้องครับ นี่คือร่องรอยของการตัดหญ้าคาเนาะครับเนาะ หญ้าคานี่คือบ่แม่นประเด็นสำคัญครับพี่น้องครับ มันอยู่ที่เพิ่นมาพ้องูจงอางครับพี่น้องครับ มาพ้องูจงอางครับ เพิ่นเลยบอกผมครับ นี่มันเป็นป่าส้มโอนะพี่น้องเนาะ ผมปลูกส้มโอไว้ครับ เพิ่นบ่กล้าเฮ็ดหยังต่อเลยพี่น้อง ว่ามันแล่นเข้าไปในนี่ท่านครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปนำเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันสิอยู่จั่งใดครับ ไปพี่น้องไป เพิ่นว่าตัดมันอยู่แถวนี้ว่าซั่นครับ แล้วมันแล่นเข้ามาจั่งซี้ โอ้ แต่มันหกอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ มันหก มันบ่ได้ตัดโดนแล้วครับพี่น้องครับ หญ้าอหย่างมันก็บ่ได้ตัดโดนแล้วเนาะ แบบนี้นี่มันก็ค่อนข้างอันตรายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าขึ้นชื่อว่างูจงอางหรือว่างูหยังก็อย่าล่ะพี่น้อง ที่มีพิษอะครับเนาะ มันก็บ่ควรล้อเล่นคือว่าล่ะครับพี่น้องครับ แต่ว่าเฮาอยากไล่มันออกไปสิได้ตัดหญ้ากัน ให้เพิ่นมาตัดหญ้ากันครับพี่น้อง ถ้าสิใช้รถไถก็ย้านถืกฮากต้นไม้นะพี่น้องเนาะ หรือว่าฮากส้มโอครับพี่น้องครับ โอ้ มันแบบนี้นี่บ่แม่นของดีเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าบ่แม่นของดีเลยครับแบบนะครับ เอ๊ะ หรือว่าสิใช้รถไถมาไถดีเนาะพี่น้องเนาะ คนที่มาตัดหญ้านี่คืออ้ายยอดครับพี่น้อง ลาวไปบ้านแล้วครับพี่น้องครับ จั่งซั่นก็สิได้คุยกับลาวจักหน่อยนะครับเนาะ ลาวตกใจลาวเลยหนีไปบ้านเลยครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ผมก็นำหาเบิ่งจากพักนึงแล้วพี่น้อง เบิ่งว่ามันไปทางไหนมาทางไหนนะครับเนาะ โอ้ สร้างว่าแท้เนาะเนี่ยเนาะ ปล่อยให้มันหกพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งเห็นนำกันล่ะครับ มิ่มเด้อพี่น้องนะ มิ่มหรือว่าผึ้งมิ่มก็มาเฮ็ดฮังเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เห็นนำกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่เฮ็ดหยังมันดอกครับ มิ่มนะครับพี่น้อง สำหรับงูนี่ถ้าเห็นก็สิไล่เพิ่นออกไปนะครับเนาะ ก็สิไล่เพิ่นออกไปลงห้วยน้ำซึ่งอยู่ต่อหน้าผมนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งก่อน นี่มันไปจั่งใดมาจั่งใดครับ มันแล่นหนีไปจั่งใด เพิ่นตัดหญ้ามันตื่นมาซั่นครับพี่น้องครับ มันตื่นแล่นหนีเข้ามาทางพี้ซั่น แต่มันก็หกเนาะครับเนาะพี่น้องครับ แต่ว่าผมก็บ่มีความสบายใจปานใด ใจผมอยากให้มันแล่นลงห้วยลงฮ่องไปครับพี่น้อง ครับ บริเวณนี้เป็นห้วยเนาะครับเนาะ เป็นห้วยหรือว่าลำสางครับพี่น้องครับ ต้องตีบุกเข้าไปกันครับพี่น้อง ตรงนี้ก็ยังอยู่เนาะ ตีบุกเข้าไปกันครับ ตีบุกเข้าไปกันพี่น้อง ครับ โอ้ ส้มโอก็งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเฮาก็ต้องระวังนะครับเนาะ ในเมื่อเพิ่นว่ามีอสรพิษแบบนี้ เฮาก็ต้องระวังนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ นั่นห้วยนะครับเด้อ ห้วยน้ำครับ นี่ต้นมะขามใหญ่ นี่ก็เป็นฮอยน้ำลงไปนะครับเนาะ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ทั้งเบิดนะครับ พี่น้องครับ ที่มันที่มาอาศัยอยู่หรือจั่งใดอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ โอ้ ครับพี่น้อง ถ้าเกิด โอ้ นี่พงนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องครับ โถ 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 พง เดี๋ยวนะครับ โถ บักใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ โอ้โห ต้องถอยออกมาก่อนนะครับเนาะ นี่พงใหญ่ ใหญ่ขนาดครับ ครับพี่น้องครับ โอ้ โพงบักใหญ่เลยนะพี่น้องเด้อ หรือว่าสิอยู่นี่ก็บ่แน่ใจนะพี่น้องครับ โพงลึกบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ครับ โทษ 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 ต้องถอยแล้วก็หาทีมมาก่อนนะพี่น้องเนาะ หาทีมมาก่อนครับ แต่ว่าเฮาบ่ทำลายหรอกครับ โอ้ เฮาต้องดูแล แต่ว่าบ่ได้ทำลายครับพี่น้องครับ ต้องดูแลกันเนาะครับเนาะ โอ้ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง โถ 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 โอ้ ลึก ลึกเลยพี่น้องนะ โพงอหย่างครับ อยู่จังซี่ครับพี่น้องครับ โพงบักใหญ่เลย ผมสงสัยนี่แหละครับพี่น้องครับ ถ้าให้สงสัยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมถอยมาครับ ตอนนะครับพี่น้อง ต้องอาศัยโตซอยนะครับเนาะ ต้องไล่แบบนี้ครับพี่น้องครับ ทางสั้นบ่ปลอดภัยแท้ครับ สวัสดีตอนแลงครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเบิ่งป่าส้มโอนะครับเนาะพี่น้องครับ ซึ่งปล่อยไว้โดนแล้วครับป่านี่ ให้เพิ่นมาตัดหญ้าครับพี่น้อง เพิ่นมาตัดหญ้าคาเนาะ เพิ่นมาพ้องูจงอางว่าซั่นครับพี่น้องครับ เพิ่นเลยหนีออกไปเลย เพิ่นบ่กล้าอยู่ครับพี่น้อง ผมก็เลยต้องมาเบิ่งนะครับเนาะ เพิ่นตัดหญ้าไปพ้อดำคือลืออยู่ซั่น แล่นหนีไปบ้านเลย ลาวก็ได้ ไอ้ยอดครับ ผมก็บ่ได้ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิไปคุยกับลาวอย่างเป็นทางการนี่พี่น้องแบบใดเนาะ ลาวพ้ออยู่จังใดหม่องใดอิหยังจังใด ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ถ้าเกิดผมไปพ้องูหรือจังใดอย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมสิถ่ายมาสู่พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ